ใส่ลูกโดดไปเนาะจ้ะนี่ แซ่บๆจ้า ผักแพรว ส้มกำลังพอดีเลยจ้ะ สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆมื้อนี้สิพามากินนี่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ส้มงัวเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะส้มงัว กินไปแล้วเกือบหมดห่อแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ลืมกดถ่ายจะแม่นลืมคักลืมแน่แต่ก็ยังยั่งอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเนี่ยยังพอได้กินให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ ได้ใส่ลูกโดดไปนำจ้ะพี่น้องจ้ะห่อบักใหญ่เลยเด้นี่พู้นน่ะ ห่อสิว่าใหญ่แฮงก็บ่แม่นเนาะค่ะใหญ่กว่าน้ำท้องตลาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะใส่ลูกโดดลงไปพร้อม สิเป็นส้มเนื้อเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ผักแกล้มของเฮาก็สิมีแตงกวามีบักเขือเนาะจ้ะแล้วก็มีมะระ กินไปแน่แล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้าลืมกดถ่ายเนาะจ้ะมาเฮาก็สิมาดับข้าวดับข้าวนี่ก็ดับไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะดับข้าวอีกรอบหนึ่งเป็กที่สองเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย กินขึ้นจมูกเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะมาแซ่บๆนำกันบัด นี่ นี่ละตัวที่กินไปเกือบเมิดห่อแล้วเนาะจ้ะลืมกดถ่าย โอ้ยเสียดายอยู่จ้ะ จ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ลูกโดดไปเนาะจ้ะนี่ แซ่บๆจ้า ผักแพรว เหงื่อแตกเหงื่อแตก บรรยากาศฮ้อนเอาจ้ะพี่น้องจ้ะ หอมแดง อืม บักพริกที่ใส่ลงไปอันนี้นะจ๊ะ มาละ ลูกบ่งามปานใดจ้ะ อืม อืม ขึ้นมานำอยู่ อืม ก็ได้ไป หมามาวนจ้ะ หมาหน่อยมาวน อืม โทษนะ อืม หอนอ่อนแห้งจ้ะพี่น้องจ้า สี่สิบองศาจ้ะ จังหวัดอุบล ส้มกำลังพอดีเลยจ้ะ อืม แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม บักพริกที่ใส่ลงไปเนาะ นี่ที่ห่อไปนำกัน เฮ็ดเองจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮ็ดเองถ้ามักรสชาติใดเราก็เอาเลย อืมเสือเปียกหมด ฮ้อนแฮง ใส่คำใหญ่ๆเลยเนาะ นี่ แซ่บๆจ้า อืม เผ็ด บ่ได้เต็มเหมือนนอนจากพี่น้องจ้ะ ย่านกินบ่หมดไหม อืม เหือ ฮ้อนแห้ง อืม หมาหน่อยก็มาวน ลูกชายมาจ้ะพี่น้องจ้ะมา ปิดเทอมแล้วจ้ะ สวัสดีครับ ไปพาโซดาออกไปลูก
ฟดาฟดา
ไปเอิญไปเร็ว
ฟดา
ไปนะคะพี่น้องคะอันลูกชายนอกจากลูกชายกับหมามาเอิญเอาหมาไปค่ะ กินต่อได้เนาะค่ะ เอาเข่าอีก ยังแสบอยู่นะจ๊ะ บ่ได้กินจ้าเถื่อเด้อจ้ะพี่น้องจ้าแบบนี้ ห่อนแห้ง เหงื่อแตกเหงื่อแตก อืมมาว่า สิกินอันให้มันหมดจ้ะพี่น้องจ้ะใส่คำใหญ่ๆเลยเนาะ เอาลูกโดดลงไปนำ นี่ พริกบ้านจ้ะพี่น้องจ้ะกินกับพริกบ้านนี่หอมหอมจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่หอมแดงลงไป อันนี้จะเป็นพริกแดงจินดาจ้ะ บ่ทันสุกจะสุก อืม ติดกินเนื้อแมงวันเริ่มมาอีกแล้ว อืม มาอีกแล้ว มา มานอนเฝ้าอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ลูกชายมาเอิ้นไป ต้องหัน เหือใหญ่ข้าง ค่ะพี่น้องคะสำหรับส้มเนื้อเนาะค่ะพี่น้องคะกำลังส้มพอดีแซ่บเลยค่ะพี่น้องคะห่อบักใหญ่เนาะค่ะก็บ่ได้ใหญ่แฮงหรอกค่ะก็ใหญ่กว่านำท้องตลาดเนาะค่ะพี่น้องคะใหญ่กว่าที่เพิ่นเฮ็ดขายเนาะค่ะพี่น้องคะกำลังส้มพอดีแซ่บเขาเลยค่ะพี่น้องคะเฮ็ดเองเนาะค่ะพี่น้องคะนี่ก็จะเป็นสีประมาณนี้เนาะมันก็สิสีบ่งามคืออั่นเพิ่นเฮ็ดขายนำตลาดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ่ได้อั่นใส่สีบ่ได้ใส่สารอิหยังเนาะค่ะเฮ็ดแบบธรรมชาติบ้านๆเฮาเนาะค่ะพี่น้องคะค่ะพี่น้องคะก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามและรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ผู้ใดที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะพี่น้องคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ